Hello สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม และ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้นะเป็นคลิปเกี่ยวกับเป็นภาพความประทับใจของผมนะครับ ในเดือน ที่แล้วคือก็คือเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละนะก็เป็นภาพเก็บเอาไว้นะ เป็นภาพเป็นช็อตๆนะครับ ก็ จากเริ่มจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ผมขับมาเรื่อยๆนะ มาเจอตรงจุดประทับใจตรงนี้สิงห์บุรี นี่ปลาตัวนี้ปลาช่อนตัวนี้ที่ผมประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สกบาทอะไรสักอย่างหนึ่งอะอำเภอหรือตำบลตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำมันนะครับขับผ่านไปก็ เจอต้นยางสูงมากเลยเพื่อนอยู่ริมทางอ่ะเป็นอะไรที่แบบสูงตั้งงานเราต้องแหงนคอมองเลยนะผมเลยจอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายรูปนะครับคืออดใจไม่ได้อ่ะ อันนี้คือเส้นทางที่กำลังจะมุ่งไป จังหวัดตากนะครับ <coughs> ก็เนี่ยขับไปแล้วก็เจอทุ่งนาแบบนี้นะ สวยครับสวยจริงๆแล้วก็เลยจอดแวะถ่ายก่อนชอบตรงมีก้อนเมฆกับสลับกับพื้นของทุ่งนาถึงแม้ว่าทุ่งนามันจะแบบไม่ไม่ได้เป็นสีเขียวนะครับเพราะเขาเพิ่งถ่ายไปแล้วก็ปรับดินอะไรมันก็จะแบบเป็นเป็นดินดินอยู่นะผมคิดว่าถ้ามันเป็นสีเขียวของของทุ่งทุ่งข้าวนะมันจะสวยมากๆเลยเพื่อนนะครับสำหรับช็อตนี้นะเนี่ยอะไรมาฝากนะ นะครับอันนี้คือเป็นจุดที่ผมประทับใจมากจุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นเป็นช่วงที่กำลังจะข้ามไปแม่น้ำปิงนี่ข้ามมาจังหวัดตากนะเพื่อน อันนี้คือแม่น้ำปิงนะครับก็ขับมาเขาบอกว่าให้ข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยผมมาถึงตรงจุดนี้คือเป็นจุดที่ คล้ายๆสวนสาธารณะในจังหวัดตากที่ติดกับริมแม่น้ำปิงเลย นะครับตอนเย็นๆเขาก็จะมีเอ่อในช่วงตะวันโพเพลนะครับผมชอบมากเลยเวลาแสงตกตอนเย็นๆเนี่ยชอบถ่ายรูปแบบแนวนี้มาก นี่คือแม่น้ำปิงนะครับ เป็นช่วงของเอ่อสวนสาธารณะที่คนเขามาออกกำลังกายกันและเอิญวันนั้นมันเป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์ที่เออเขามีตลาดนัดคนเดินนะผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันกาดอะไรนะชื่อกาดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าของกินเยอะพอสมควรคนก็พอสมควรเนี่ยผมซื้อผมก็มานั่งกินนะ ซื้อข้าวข้าวราดแกงอ่ะมานั่งกินเนี่ยเนี่ยตลาดหน้าตาตลาดเป็นแบบนี้นะ กาดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละนะเนี่ย เฉพาะเสาร์อาทิตย์ตลาดคนเดินของเขานะของกินก็เยอะอยู่นะของกินของใช้มีหมดเนี่ยช่วงนี้ประมาณสักหกโมงเย็นๆแล้ว มันเริ่มแบบตะวันใกล้ตก รับขอบฟ้าแล้วผมก็เลยแบบถ่ายภาพเก็บเอาไว้ช่วงนี้มันจะมีนกนะนกบินกลับรังเยอะมากเลยเพื่อนจะมีคลิปลองดูในคลิปผมนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบนกกำลังบินกลับรังตอนหลังจากที่ กลางวันเขาออกหากินไปแล้วอะเนี่ยภาพสวยอย่างนี้ผมชอบมากเลย นะ ทำรู้สึกว่าเออผมผ่อนคลายจริงๆนะคล้ายๆแบบอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปนะครับคือ ธรรมชาติบำบัดมันเป็นยังไงเนี่ยเรารู้จักเรารู้สึกได้กับตัวเองแล้วว่าอ๋อสายลมความรู้สึกนะครับบรรยากาศสิ่งที่เรามองเห็นคือมันทำให้เรารู้สึกเราดีขึ้นเยียวยาความรู้สึกของเราในร่างกายเราได้นะอันนี้ทางระหว่างจะไปลำปางนะ ผมก็เจอวัดเจออะไรเงี้ยแบบสไตล์ออกเป็นล้านนานะผมก็เริ่มแล้วเนี่ยเห็นเริ่มเห็นภูเขาสูงสูงตื่นเต้นมากนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นวัดวัดหนึ่งนะผมไม่ได้จะเอาชื่อวัดอะไรแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งสวยมากเลยสีขาวหมดเลยก็เลยถ่ายเอาไว้แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับก็เนี่ยระหว่างทางก็ขับไปแล้วก็จะเจอท้องนาที่แบบคนเริ่มปลูกข้าวกันเริ่มมีแล้วนะครับเพราะมันเริ่มเข้าใกล้หน้าฝนแล้วช่วงนี้นะครับเขาก็เริ่มเตรียมนากันปักดำนากันเห็นไหมเขาเริ่มจะดำนากันแล้วก็เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยภาพเนี้ยนะครับเขาดำนากันผมก็เออถ่ายรูปข้างหลัง background เป็นภูเขาสวยสวยจริงๆนะอันนี้เป็นจังหวัดลำปางครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอำเภออะไร <laughs> แล้วก็มาถึงเชียงใหม่นี่ปั๊มในปั๊มน้ำมันปั๊มแรกที่ผมเข้ามาเลยนะปั๊มนี้เขาจะมีน้ำตกจำลองเออสวยจริงๆมันทำแบบสวยจริงๆอ่ะก็เลยอดใจไม่ต้องถ่ายนะครับอันนี้เป็นสภาพเออในในในเชียงใหม่แล้วแหละผมเข้าเข้ามานะอันนี้เป็นวัดโลกโมลีถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นวัดที่ผมเคยมาแล้วหลายสักครั้งสองครั้งครั้งที่แล้วแต่เก็บภาพรายละเอียดไม่หมดวันนี้มีเวลาเยอะนะครับหลังจากที่เราอยู่ในเชียงใหม่แล้วก็แบบว่าเออเก็บภาพความประทับใจที่เราเห็นนะเอาไว้แล้วกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเสาในวัดอย่างเงี้ยในอุโบสถอย่างเงี้ยโอ้ยวิจิตรบรรจงมากเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นปูนปั้นนะครับปูนปั้นแบบจะวัดเออเขาจะปั้นเป็นสิงโตเป็นอะไรเงี้ยนี่ก็ผมถ่ายจากเป็นมุมมุมจากประตูนอกเข้ามาข้างในนะครับเนี่ยอันเนี้ยหลังหลังหลังทุนเนี่ยจะมีเขียนชื่อสลาสลาหมายถึงว่าช่างผู้ปั้นนะครับว่าชื่ออะไรนะเนี่ยสวยจริงๆนะวัดนี้นะเป็นหนึ่งในวัดที่ผมชอบมากเลยความจริงแล้วเนี่ยในเชียงใหม่เนี่ยวัดเป็นร้อยนะผมว่านะวัดเป็นร้อยแห่งนะเพื่อนแต่ว่านี่แค่ผมไปยังไม่ถึงสิบที่เลยนะก็ตั้งใจว่าว่าถ้าผมเจอเจอวัดไหนผมจะเก็บพยายามเก็บให้ครบทุกวัดนะครับถ้าที่ผมพอจะมีโอกาสไปสัมผัสหรือผ่านเข้าไปนะครับหรือว่าพาลูกค้าเข้าไปอะไรเงี้ยผมก็จะไอ้นั่นนะเนี่ยอันนี้วัดโลกโมลีนะเป็นเป็นน่าจะเป็นเจดีย์อะไรสักอย่างจำไม่แล้วเนี่ยดูสิงห์เนี่ยสิงห์ก็สวยมากเลยอะสิงห์แต่ละที่นี่แบบนรสิงห์ใช่ไหมเขาเรียกกันนรสิงห์แต่ละแต่ละวัดแต่ละที่เนี่ยสไตล์ใกล้เคียงกันนะแต่มีความแตกต่างกันบ้างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่เหมือนกันในเรื่องของเครื่องทรงอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้ความรู้สึกของผมเองนะเนี่ยดูดิสวยสวยมากเลยนรสิงห์นะครับเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นของเก่าแบบ antique แบบที่มันแบบอืมนะครับนี่ผมก็ลองแบบถ่ายมุมแบบอย่างเงี้ยอ่ามุมแบบให้เงยขึ้นไปข้างบนนะครับเราจะเห็นนรสิงห์อยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นประธานพระประธานอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นเจดีย์นะครับอันนี้ก็ยังเชียงใหม่เนี่ยวัดโลกโมลีนะนี่เป็นประวัติคร่าวๆนี่เขาเขียนเอาไว้นะครับนะก็อันนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าต่างชาติอ่ะเขาเอาน้ำใส่ในกระบอกแล้วก็ชักลอกขึ้นไปเพื่อส่งน้ำพระซึ่งอยู่บนยอดเจดีย์บนนั้นนะก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ Amazing สำหรับชาวต่างชาติที่เขาเขาไม่เคยเห็นแบบนี้นะนี่เป็นกรุ๊ปทัวร์ของฝรั่งเลยนะเพื่อนผมไปยืนดูเขาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีไกด์เป็นคนไทยอธิบายให้ฟังว่าที่มาอะไรยังไงทำยังไงวิธีทำยังไงเขาก็ทำตามนะเนี่ย วัดโลกโมลีเนี่ยเป็นวัดหนึ่งที่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจมามากเลยนะเพื่อน อันนี้เป็นด้านนอกของวัดแล้ว ผมมาเจออันนี้นะนรสิงห์กับกับวัดยักษ์ชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ยักษ์ตนเนี้ยรับใช้ศาสนานะ ผมจำชื่อนนทุกข์หรือเปล่าเออถ้าจำไม่ผิดนะเป็นยักษ์ที่แบบ เออรับใช้พระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ อันนี้ถ้าผมพูดผิดหรือข้อความเออข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปไก่นะไก่ไก่ชนที่อยู่ข้างๆวัดนะ อันนี้เป็นเป็นคูเมืองอ่ะรอบแล้วเป็นกำแพงเก่านะ คือเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ สี่เหลี่ยมจะจัดว่างมากเลยนะ อันนี้รูปนี้คือผมลงมาข้างหน้าคือดอยสุเทพนะครับ ตั้งตระหง่านสวยมากเลยนะฮะ อันนี้ครับมา อันนี้ก็เป็นเจดีย์ในในในวัดต่างๆ แต่ผมจำชื่อวัดไม่ได้ อันนี้นะต้องขอโทษด้วยแต่ว่าผมผมเห็นว่าเป็นวัดที่มีเจดีย์มีสถูปสวยมากเลย นี่ก็อีกวัดหนึ่งนะ คือเราไปหลายที่บางครั้งเรา อันนี้รู้สึกจะเป็นวัดอะไรวะ มีเป็นต้นไม้ต้นก้ามปูใหญ่เนี่ย ต้นก้ามปูเอาง่ายสิบคนโอบนะเพื่อน อยู่ข้างๆวัดเนี่ยต้นเนี้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่คือนะครับ อาจจะดูว่าไม่ใหญ่นะ แต่เราเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยสิบคนเนี่ยยืนล้อมรอบแล้วก็โอบได้เลยอ่ะ ใหญ่จริงๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่มากๆ ในเชียงใหม่นี่ใหญ่จริง แล้วก็นี่ก็คือเป็นเป็นเป็นระหว่างทางที่ผมขับไปแล้วผมได้เจออย่างเงี้ย ผมชอบที่เห็นคุณเขาดอยสุเทพตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า มันเป็นแล้วบางครั้งก็มีเครื่องบินบินขึ้นนะเพื่อน แต่ผมถ่ายไม่ทันสักครั้งนะ อันนี้ก็เป็นในบริเวณที่ผมมันผ่านไปแต่ละที่แต่ละที่นะครับ อะไรอย่างเงี้ย เป็นร้านกาแฟมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้เห็นว่า เออสถาปัตยกรรมหรือการการจัด บ้านเรือนของเขาสวยสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะ เป็นสะพานเหล็ก อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่าสะพานอะไรนะเออว่ารถมันติดตอนเช้า ผมก็เลยถ่ายเอาไว้นะ อันนี้ก็เห็น อันนี้จะเป็นแบบที่มีต้นต้นต้นยางคู่กันอะขนานไปตลอดทาง ผมจำชื่อถนนไม่ได้ละ นี่ก็เป็นวัดที่อยู่ระหว่างทางที่ผมถ่ายมานะครับ ก็เนี่ยจะเก็บเกี่ยวอะไรที่เราเจอแล้วเราประทับใจก็จะหยุดถ่ายรูป ดอยสุเทพนะ เวลาแบบมีเมฆฝนแบบเคลื่อนลงต่ำจะเหมือนคล้ายๆหมอกปกคลุมเลยนะ อันนี้วันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดคนเดินสามกษัตริย์นะครับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงเนี้ยหน้าบริเวณลานตรงเนี้ย เขาจะมีการแสดงต่างๆทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้ผมไปดูมีเด็กๆเขามาแสดงลำฟ้อนลำแบบล้านนานะ และอาทิตย์ที่ผ่านมาอันนู้นนะเป็นเรื่องของเยาวชนคนเดนมาร์กเขามาเต้นกันอะไรกัน ผมคือแมทแมทแมทอ่า memory มันเต็มก็เลยไม่ได้ถ่ายลงในในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าเออข้างในวัดเป็นยังไงอะไรไงนะ อันนี้วัดในในในบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จำชื่อวัดไม่ได้นะ ผมก็เข้าไปดูคือไปดูว่าเขาเขาสร้างสวยงามจริงๆ ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะต้องขอโทษนะเพื่อนๆ อยู่ในบริเวณตลาดในตลาดคนเดินนั่นแหละ อันนี้น่าจะเป็นในบริเวณของมชนะ เออผมมาจอดรถตรงนี้นะ มชนี่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเรื่องที่กว้างมากร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ มีหลายสาขาให้นักเรียนนักศึกษาได้มาเรียนกัน ผมว่าใครที่เรียนมชนี่ โชคดีมากนะเพื่อนๆ บรรยากาศในการเรียนดีสุดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งช่วงอยู่ในอำเภอแม่ริมนะ ผมพาผู้ใหญ่เขาไปหาเพื่อนเขาอะรู้จักกันพอพอสมควรแล้ว เขาแนะนำให้ผมมาวัดที่นี่ แล้วก็เลยได้มาเห็นโอ้วัดนี้สวยจริงๆเพื่อนสวยมากๆเลยเนี่ยแล้วก็วัดเนี่ยเขาจะมีบริจาคนะครับร่วมทำบุญแบบเผาศพไม่มีญาตินะ แล้วก็ระหว่างทางออกมาจะเจอบ้านสไตล์แบบเป็นบ้านไม้ย้อนยุคเก่าๆผมชอบมากเลย นะเนี่ยอันนี้เป็นอีกอีกอีกวัดหนึ่งนะเป็นวัดป่า ล่มไทรคำสักอย่างนะผมจะไม่ผิดนะอยู่ในอำเภอแม่ริมเหมือนกันเพลินไปส่งลูกค้าเสร็จแล้วก็เลยผ่านมาเลยแวบเข้าไปดูข้างในสวยสวยจริงๆเพื่อน นะเป็นวัดที่แบบเงียบๆอ่ะแต่ว่าโอเค ศิลปะในการสร้างสถาปัตยกรรมออกแบบมันวิจิตรบรรจงมากนะ มีพญานาคนะสองตัวนะครับสองสองสองตัวเนี่ยอยู่ อยู่ตรงสะพานขึ้นไปนาคก็สวยนะครับและวัดก็สวยนะเนี่ย ก็ทำให้ชมกันแล้วก็ประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีนรสิงห์นะ อันนี้เป็นปตทอีกปตทนึงที่ผมชอบไปนะอเมซอนแม่ริม หรือปตทแม่ริมสวยจัดสวนสวยต้นไม้สวยดอกไม้ดอกไม้ประดับสวยถ้าเพื่อนไปที่นี่อย่าลืมไปถ่ายรูปนะ ผมก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนี่ยอันนี้เป็นยามค่ำคืนที่ผมจอดพักผ่อนที่นี่นะครับในปั๊มปตทอเมซอนนี่คือตอนเช้า วันนั้นผมถ่ายจำได้ว่ามีฝูงนกนกเงือกบินเป็นร้อยร้อยตัวเลยเพื่อน ผมถ่ายคลิปลองไปชมด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมชอบซื้อพวงมาลัยอย่างเงี้ย แล้วก็มาถ่ายวันนั้นอยากกินข้าวมันไก่นะก็เลยเออซัดซะเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นเป็นอีกวัดหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่ะเนี่ยวัดนี้ก็สวยสวยมากๆเลยเพื่อน นะ ก็ คือเรามันยังไม่ได้ไปเจาะรายละเอียดเพราะผมมีเวลาน้อยมากอันนี้อยู่ในแม่ริมนะวัดนี้นะผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่สวยสวยจริงๆสวยจริงๆเลยอันนี้บอกตรงแต่ว่าแปลกที่คนไม่ค่อยรู้กันเนาะหรือว่า ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวผมจะไปเก็บรายละเอียดวัดนี้มาให้ชมแล้วก็จะจะจะพยายามทำให้ นักท่องเที่ยวได้รับทราบถึงวัดวัดนี้ว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงไหน นะครับเนี่ยสวยจริงๆเลยวัดนี้นะผมไปถึงผมตะลึงอ่ะแบบโอ้โห เนี่ยไม่มีคนเลยอ่ะน้อยนะอาจจะเป็นตอนเช้าแต่ช่วงกลางวันผมไม่รู้นะและช่วงผมไปนี่มันเป็นช่วง เข้าพรรษาอีกวันจะเข้าพรรษาแล้วผมเชื่อเชื่อว่า ตอนตอนคืนจะมีคนเยอะนะอันนี้เป็นร้านขายเบเกอรี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะสวยสวยอันนี้ก็เหมือนกันนี่ ในแม่ริมนะครับผมเห็นบ้านชนบทที่เขาอยู่กันเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ๆผมมาจอดรถแล้วกินกาแฟตรงเนี้ยได้ยินเสียงนกโอ้บินอันนี้ ต้นลำไยครับออกลูกดกมากวันนี้รู้สึกช่วงนี้ลำไยออกผลดกมากนี่อีกแบบหนึ่งนะเป็น อ่าเขาเรียกว่าพวงมาลัยที่ผมชอบโอเคจบคลิปนี้แล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับ